สวัสดีครับผมพบกับเราพังสมหญิงพังส้มโอครับวันนี้พามาดูพี่ส้มโอกันหน่อยครับผม ก็อยู่ที่นี่มันไม่แฉะครับอยู่ที่บ้านมันจะแฉะครับ ที่ปลูกที่นี่มันจะดีมากเลยครับมีถมดินถมอะไรขึ้นสูงครับ อยู่ที่บ้านมันรถยังเข้าไม่ได้มันยังแฉะอยู่ ก็เลยยังไม่ได้เอากลับบ้าน ถ้าพี่ส้มโอกลับบ้านก็ต้องเอาพี่สมหญิงมาอยู่ไว้ตรงนี้ ที่ที่นี่ ประมาณอีกสี่สี่ห้าวันครับถึงจะเอาพี่ส้มโอกลับบ้าน เอากลับไปหาพี่เอ่อไมเคิลครับ ไม่รู้พี่ไมเคิลเขาจะเขาจะชอบหรือเปล่าต้องเอาไปให้เขา อยู่ด้วยกันก่อน อ่าวันนี้เขาฝนตกครับ ตกลินๆก็ไม่ได้ล้าง <laughs> นี่ครับ ที่อยู่ที่กินของเขาครับ อืม ที่อยู่ที่กินของเขา โอ้กินแบบอร่อยเลยครับพี่ส้มโอเรา เดี๋ยวอีกสามสี่วันก็จะพาไปหาพี่ไมเคิลแล้วจะหากิ๊กหน่อย พา พี่ส้มโอไปหา ไมเคิลหน่อยครับพลายไมเคิล อยู่ที่บ้านครับ อยู่ใกล้กันเลยเดี๋ยวไปผูกด้วยกันครับ เดี๋ยวเอาพี่ส้มโอไปนู่นเอาน้องสมหญิงมาไว้ที่นี่ครับ ก็พี่สมหญิงเรายังไม่ได้ผูกบ้านครับเพราะว่ายังแฉะอยู่ครับ ต้องรอให้มันแห้งก่อนประมาณสี่ห้าวันถ้าฝนไม่ตกมันก็แห้งก็ไปผูกได้ตอนนี้ก็ผูกไว้ที่ป่า ผูกไว้ที่ป่าแล้วก็ ลากหญ้าลากอะไรขึ้นไปให้เขากินด้วยครับ ลากพวกเอาสับปะรดแล้วก็หญ้าเนเปียขึ้นไปให้เขาด้วย พาเขามากินน้ำอาบน้ำเสร็จก็ค่อย เอาไปผูกที่บน ที่ ตีน ตีน ตีนป่าตรงนั้นมันจะมี <coughs> ต้นยูคา ก็ผูกไว้แถวๆนั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นที่ ไปผูกช้างได้ตรงนั้นครับเป็น ตรงนั้นจะไม่แฉะครับตรงนั้นของพี่สมหญิงเราอยู่ เกือบสองอาทิตย์แล้วครับอยู่ตรงนั้น เพราะว่ามันไม่แฉะครับ อยู่หลังบ้านมันแฉะครับ มันมี รถเข้าไม่ได้ แฉะ รีดน้ำก็ก็เหมือนเดิมครับเพราะว่ามันฝนยังไม่ไม่หยุดตกครับ พายุยังเข้าอยู่ ก็เลยยังผูกไว้ที่นู่นก่อน อีกสี่ห้าวันถ้าไม่ตกก็ เดี๋ยวจะเอาทรงเย็นไปอยู่หลังบ้านครับ ตอนนี้มันยัง ยังไม่หยุดตกครับ ก็เลยว่าจะเอาพี่ส้มโอไปอยู่ที่บ้าน ไปหาพี่ไมเคิลก่อนว่าเขาจะชอบไหม ให้อยู่ด้วยกันก่อนประมาณสามสี่วัน ว่าพี่ไมเคิลเขาจะชอบพี่ส้มโอเราไหม ครับให้มันอยู่ด้วยกันก่อน ครับให้เขาอยู่ด้วยกันก่อนสองเชือก นะ ว่าพี่ไมเคิลเขาจะชอบไหม อ่ากินเลยครับพี่ส้มโอเรา เดี๋ยวจะพาไปหาพี่ไมเคิลนะครับ อืมกินแบบอร่อยเลยครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยครับที่ฝากอ่า ผ้ามาให้หกชิ้นครับเดี๋ยวก็ยังไม่ได้ไปตัดหรอกครับผม ยังไม่ได้ไปตัด ก็ยังไปถามช่างดู จะตัดใส่พี่ส้มโอและพี่สมหญิงก่อน ไม่รู้ค่าตัดเขาจะเอาเท่าไหร่ยังไม่ได้ไป เช็คราคาเลยครับ ก็เดี๋ยวไปเช็คราคาก่อนเดี๋ยวค่อยบอก เอฟ ซี ครับ เอาไปเช็คราคาดูว่าเราจะตัด ตัดได้สองเชือกไหมหรือจะทำยังไง ต่อเติมเพราะว่ามันมันสั้นก็ต้องเอาไปต่อ ก็ต้องวัดขนาดช้างอีกตอนนี้ยังไม่ได้วัดครับผม ตอนนี้ต้องเดี๋ยวตอนเย็นก็จะไปสอบถามดู ครับผ้าที่ส่ง เอฟ ซี ส่งมาให้ครับผม ก็เดี๋ยวค่อยไปดูพี่ไมเคิลต่อครับ อ่าดู พี่ส้มโอเราก่อน เดี๋ยวต่อไปก็จะไปพาไปดูพี่ไมเคิลว่าจะชอบพี่สมหญิงเอ่อพี่ส้มโอเราไหม อ่าเดี๋ยวไปดูพี่ไมเคิลก่อนครับ อ้าวมาถึงแล้วครับผมเนี่ยมาถึงพี่พลายไมเคิลแล้วครับ โอ้รูปหล่อมากครับผมเนี่ยสุดยอดเลยครับผมอ่า เดี๋ยววันหน้าก็จะเอาพี่ส้มโอเรามาอยู่กับพี่ไมเคิลว่าพี่ไมเคิลเราเขาจะชอบพี่ส้มโอเราหรือเปล่าครับ เพราะว่าตอนนี้ให้เขาพักผ่อนก่อนเพิ่งมาถึงครับ รอให้เขาพักผ่อนก่อนประมาณ อาทิตย์หนึ่งถึงจะเอาพี่ส้มโอเรามาอยู่กับเขาว่าเขาจะชอบกันไหม อ๋อนี่เขาเคยผสมมาหลายเชือกแล้วครับที่แน่ๆเขาติดมาสามเชือกแล้ว ก็ที่จะออก ปีใหม่หลังปีใหม่หรือปีใหม่นี้แหละครับน้องใหม่แฟมิลี่นี่ครับผมที่กระตังท้องอยู่ อ๋อเชือกนี้เป็นเชือกแรกที่จะออกครับเป็นของ พลายไมเคิลแล้วครับที่ผสมไว้ครับ นี่ครับเขาเพิ่งมาถึงครับเนี่ยเดี๋ยวจะพาพี่ส้มโอเรามาอยู่ด้วย ว่าเขาจะชอบหรือเปล่าครับ ก็ว่าพี่ส้มโอเราเคยผสมมาสองครั้งละไม่ไม่ติด แต่ก็เคยมีลูกมาเชือกหนึ่งแล้วนะครับ ก็ตอนนั้นผสมกับพี่หนุ่มสุรินทร์
ลาไหมเพื่อเตรียมตัว
แล้วก็ซีโดที่อำเภอหัวอา
ถ้าเดือด
จังหวัดประจวบ
เออ
อำเภอหัวหินครับที่
เฮ้ย เออ
ซีโดโจ้เคยผสมไว้
ดอก วาสนาเรา
ก็ไม่ติดครับ
อันนี้เชื่อสุดตอนนี้อ่ะทุนี่
อ่า
ปานคนหายเล่นตรงไหนเนาะ
ก็เลยจะผสมใหม่ว่า เอฟ ซี
เอ้ย
<coughs> เอฟ ซี เขาให้ ผสมใหม่ก็เลยผมอยากจะผสมใหม่ ว่า
มาว่ากับทำโม
มาอยู่บ้านแล้ว ตอนนั้นก็อยู่ที่พัทยาเขาอ้วนมาก ตอนนี้มาอยู่บ้าน ก็เลย ลดหุ่นแล้ว
ห้วยเที่ยว
เราอาจจะติด เพราะว่าตอนถ้าอ้วนมันไม่ ผสมไปก็บอกว่าบางคนก็บอกว่ามันไม่ติด ตอนนี้ก็เริ่มลดหุ่นมาก็เลยว่าจะเอามาเข้าดูกับ พลาย <coughs> ไมเคิลเนี่ย ไม่รู้ว่าจะชอบหรือเปล่า เดี๋ยวจะเอามาให้เขาดู อยู่ด้วยกัน สามสี่วันก่อน ว่าพี่ไมเคิลเขาจะชอบหรือเปล่า โอ้พี่ไมเคิลเราก็สวยมากเลยครับผม
นครมันให้ออกทางงาน
สุดยอดเลยครับ
อาญา
อ้าว พี่ไมเคิลเราสุดยอดมากครับ น้องชายเขาจะอยู่ที่นู่นครับ
ป้า
อ่า น้องชายยอดทองครับ น้องชายเขา อ่าในพี่ไมเคิล
ยังไงมาจานมุด
อ๋อ
แต่ชื่อมาดูกับดูกันดีเลย
สุดยอดมากครับโอ้รูปหล่อมากเลยครับ
ไอ้มุดจะลงมาที่นี่
เดี๋ยวจะเอาพี่ส้มโอมาอยู่ด้วยนะครับ
อันนี้เลยฮะ คนมาไปจะไปบ่
ว่าไงครับพลายไมเคิล อ้าว ฟานฟาน ฟานอยู่ไหนครับเนี่ย ฟานช้างเชือกเนี่ยอยู่ไหนครับ
ขึ้นลุกอยู่นี่
อ้าวคุณลุ้นทำอะไรครับ
ไปทับช้างตัวเมียตัวพัน
อ้าว อ้าวไว้ทับช้างตัวตัวเมีย อ่า ตัวไหนจะมาก่อนครับเนี่ย ชื่ออะไร
หมา เป็นหนัง ชมพู่
ส้มโอหรือเปล่า
ชมพู่ชมพู่
อ๋อ ทับให้ได้นะครับผม
โอเคร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าขอให้ติดมีตัวน้อยนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวนี้มีผลงานมาแล้วนี่
อืม อ่า มีผลงานมากี่เชือกแล้วครับผม
มีห้าเชือก
ห้าเชือก ที่แน่ๆ
ก่อนปีใหม่นี่สองเชือก
ก่อนปีใหม่นี้จะสองเชือก
อ่าตอนนี้ตั้งทองอยู่สามเชือก
ตั้งท้องอีกสองสามเชือก โอ้สุดยอดเลยครับผม
ทับไปทับไปเยอะ
อ่า
ทับอยู่ถึงนายหกตัว
อ๋อ
ตอนมาก็ทับไปสามตัวอยู่หมู่บ้านชาวเขา
อ๋อ ที่ชาวเขาที่พัทยา
ครับผม
โอ้ สุดยอดมากเลยครับ พี่ไพไมเคิลของเรานะครับ ผลงานดีมากเลยครับเนี่ย โอ้
เนี่ยทับไปใครอยากทับทับได้ครับตรงนี้
ครับใครมี ช้าง
รุ่นเดียวก็อายุสิบสี่สิบห้านี่ทับได้เลย
อ๋อครับผม
แต่ว่าช้างนี่อายุต้องใช้เวลาหน่อย
อ๋อช้างมีอายุ
ทำให้ด้วย
ครับ อันนี้ถ้าเกิดพี่ส้มโอมาเนี่ยจะทำให้จะซ้ำให้ไหมนี่
โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อร้อยเปอร์เซ็นต์ก็บอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าถ้าเอาพี่ส้มโอมา
เนี่ยแบบตัวนี้มันไม่เลือกตัวเมีย
อ๋อเดี๋ยววันไหนว่างเดี๋ยวผมจะพาไปตัดอ้อยนะ
โอเคโอเค
อ่าไปกี่คนเนี่ยเอามาคันหนึ่งเลยนะเนี่ย
ไป เป็นทีมเลย
ไปทีมเลยอ๋อ
บี ทู บี โอเอ ไปด้วย
บี ทู บีอ๋อดีดีครับดีครับเนี่ย
ประมาณมุดชวนเลย
อ่าแต่วันจันทร์ผมไม่ว่างนะครับ
เนี่ยโอเควันไหนก็ได้
อ่า อ่าพรุ่งนี้ว่างไหม
วันนี้ยังไม่ว่างเลยตัดไม้ก่อน
โอ้พรุ่งนี้ยังไม่ว่างครับฟานบอกว่ายังไม่ว่างผมว่าจะพาไปเขาไปตัดอ้อยพอให้ อ่าพลายไมเคิลกินหน่อยเผื่อเขาจะมีแรง ครับเนี่ยโอ้สุดยอดมากเลยครับเนี่ย เดี๋ยวพาไปอยู่ยอดทองครับเป็นน้องชายของเขา อ๋อนี่ครับเป็นหญ้า เป็นหญ้าของเขาที่ปลูกไว้ครับของพลายไมเคิลครับยอดทองครับ โอ้สวยมากเลยครับเนี่ย ปลูกหญ้าได้สวยมากเลยครับเนี่ย อืมทำเลดีครับทำเลดี ทำเลดีครับโอ้ว้าเนี่ยมันอยู่ยอดทองครับเนี่ย เพิ่งไปโชว์มาแสดงมาเมื่อกี้ครับที่ศูนย์โคจศึกษาที่บ้านดักลางครับเนี่ย อันนี้ เสร็จงานแล้วก็มาผูกไว้ที่นี่ครับนี่ก็มี เอฟ ซี เอฟ ซี ที่ทำโรงช้างให้กับ ยอดทองของเราครับโอ้สุดยอดมากเลยครับโอ้ทำได้สวยครับทำได้ กำลังเหมาะเลยครับนี่ กับตัวน้อยของเรา อ๋อ สุดยอดเลยครับเนี่ย ยอดทองของเราครับสวยมากครับเนี่ยเป็นน้องชายของพลายไมเคิลครับ โอ้ เอฟ ซี ของเขาใจดีมากเลยครับเนี่ยทำโหลงช้างให้ น้องยอดทองของเราครับ อ่าสุดยอดสุดยอดครับ อ่ายอดทองอ่ากินไปด้วยเต้นไปด้วยครับ อ๋อ สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับยอดทอง นะครับอ๋อ สุดยอดมากเลยครับ อ่าเต้นให้ดูหน่อยครับอ้าวจะสายตูนให้ดูแล้วครับ อ้าวนี่ครับเป็นน้องชายของพลายไมเคิลครับเนี่ย อ่าสุดยอดเลยครับสวยครับ ยอดทองของเรา อืมกินน่าอร่อยครับกินเลยครับผมเจ้านาย อ่ากินแล้วเต้นให้ดูด้วยอ๋อสุดยอดเลยครับสุดยอด ขอบคุณมากครับที่เต้นให้ดูครับ อ่า นี่ครับผมสุดยอดมากเลยครับอ่าพลายไมเคิลมาจากพัทยาครับเป็นช้างตกงานครับเป็น ช้างตกงานมากับนู่นแหละพัทยา นี่มาอยู่ มาอยู่บ้านกับพี่ส้มโอเลยอยู่บ้านติดกันครับ เดี๋ยวจะเอาพี่ส้มโอมาอยู่ด้วยนะครับ อืมให้ ให้ก็อยู่ด้วยกันว่าเขาจะชอบกันไหมครับพลายไมเคิลครับ ฝากบอก เอฟ ซี ด้วยครับผมผมก็จะเอาพี่ส้มโอมาอยู่กับพลายไมเคิลครับว่าที่ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์มาว่าจะให้ผมผสม ผสมพี่ส้มโอกับสมหญิงแต่สมหญิงเรายังไม่ต้องผสมครับเพราะว่าเพิ่งผสมมา บางคนเขาก็บอกว่าติด คนที่เขาเลยเคยเลี้ยงแต่ก่อนมาครับเลยเคยเลี้ยงสมหญิงเรามา เขาบอกว่าผสมมาประมาณปีหนึ่งถึงเขาจะมีอาการ นมเขาจะตั้งแบบนี้ครับผม อันนี้พี่ส้มโออ๋อพี่สมหญิงเราก็ประมาณเดือน ห้าเดือนแล้วครับ ห้าเดือน อ๋อนี่สุดยอดมากเลยครับ อ่าพี่พี่สมหญิงเราไว้ผสมหลังถ้าเขาไม่ติด ก็จะผสมพี่ส้มโอก่อนฝากบอก เอฟ ซี ด้วยครับผมที่คอมเมนต์มา ว่าจะให้ผสมในผมก็จะจะเอามาให้เขาดูว่าเขาจะชอบหรือเปล่า อ่า คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกดติดตามด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจ อ่า กับช่องเล็กๆเป็นช่องพังสมหญิงกับพังส้มโอครับ อ่าคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับขอบคุณมากครับ